หนังสือเสียงเรื่อง เพชรตรีนาคราช บทประพันธ์โดย วิษุรี พิมพ์เผยแพร่ครั้งแรก มิถุนายน พุทธศักราช 2565 สงวนลิขสิทธิ์โดย จิราพัฒน์ วงศ์พยัคฆ์ ทางช่อง Mafung Niyay ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ให้อ่านเป็นหนังสือเสียงและเผยแพร่ได้ บทที่ 11 หญิงสาวรูปร่างปราดเปรียวที่เคยคล่องแคล่วว่องไว แต่ค่ำนี้กลับดูเงียบขรึมกว่าปกติ เธอค่อยๆก้าวเท้าข้ามโขดหินที่เรียงรายริมหาด แล้วก้าวขึ้นไปยืนบนโขดหินก้อนใหญ่ ปล่อยเท้าเปลือยเปล่าทั้งสองข้าง เปลี่ยนสลับแช่ลงในน้ำเย็นเยือกที่ไหลระเรื่อยผ่านลานหินนั้นด้วยความรู้สึกอิ่มใจ หนูจันพยายามกลบเกลื่อนสิ่งที่เข้ามารุมเร้าอยู่ในหัวใจเธอ แต่ไม่ได้ผล เสียงหนึ่งแววขึ้นเสมือนกระซิบเบาๆอยู่ข้างหู เสียงนั้นช่างเรียกร้องและสถานลึกลงไปภายในจิตวิญญาณของเธอ ข้ารอเจ้าอยู่ ตามข้ามาสิ เจ้าจันของข้า ตามข้ามา ความรู้สึกเศร้าและเหงาที่สุดเมื่อสักครู่กลับมีชีวิตชีวา หัวใจของเธอพองโต อบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาด หญิงสาวเงี่ยหูฟังและสอดสายสายตาไปทั่วบริเวณน่านน้ำ ในใจคิดสับสนว่า เสียงที่เธอคุ้นชินนี้เป็นใครกัน และเจ้าจันล่ะคือใคร ใจหนึ่งปฏิเสธ แต่ใจหนึ่งกลับรับรู้ เสียงเรียกของหนูสีดังขึ้นทำลายความวังเวง และเรียกสติของหนูจันกลับมา ขึ้นมาเถอะจัน น้ำกำลังขึ้นนะ โขดหินก็ลื่นด้วย ไม่เป็นไรน้องสี เดี๋ยวพี่เดินไปเป็นเพื่อนหนูจันเอง สันวางมือจากการปิ้งย่าง และเดินตามลงมาที่หาด เมื่อแลเห็นหนูจันหรือต้องจันยืนอยู่บนโขดหินกว้าง ขณะที่ชาวบ้านละแวกนั้นเริ่มบางตาลงแล้ว นภาสีรู้สึกสังหรณ์ใจชอบกล แต่ก็โล่งอกขึ้นทันที เมื่อเห็นพี่สันเดินลงมาที่หาด เห็นแวบๆว่าอยู่โขดหินก้อนนู้น แล้วไปไหนซะแล้วล่ะนี่ สันหันรีหันขวางสอดสายสายตามองหาหนูจันชายหนุ่มรู้สึกสังหรณ์ใจเช่นเดียวกับนภาสี ในใจก็คิดถึงเสียงเกรี้ยวกราดที่ได้ยินเมื่อคืนก่อน ข้าจะไม่รอเวลาต่อไปอีกแล้ว และเหมือนมีอะไรบางอย่างมาสะกิดใจ ให้เขาหยิบแหวนมณีธนบดีมาสวมไว้ที่นิ้ว เขาหันไปส่งเสียงถามอีกครั้ง น้องสีไหนล่ะหนูจัน มีอะไรหรือครับ คุณสัน จู่ๆนายช่างตรีก็โผล่เข้ามายืนข้างๆตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครสังเกตเห็น เอ้าคุณตรีมาแล้วหรือครับผมกำลังตามหาหนูจันอยู่เห็นเดินเล่นอยู่ริมหาดเมื่อตะกี้เห็นล่าสุดคือบนโขดหินก้อนนั้นแต่ตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ สันพูดพลางชี้นิ้วมือไปที่โขดหินก้อนใหญ่ ผมก็เห็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปดูเอง ตรีรับอาสาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนิ่งเฉย ขณะที่ดวงตาเปลี่ยนสีส่องประกายวาววับแจ่มชัดในคืนจันทร์งามเช่นนี้ น้องสีคุณธนบไม่ต้องตกใจนะสังเกตการอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันอย่าบอกให้ใครรู้ประเดี๋ยวจะตกใจไปกันใหญ่คงไม่มีอะไรหรอกพี่กับคุณตรีจะไปตามหาเองสันกำชับทั้งสองคนก่อนหันไปตอบชายหนุ่มที่ยืนอยู่ไม่ห่าง ได้ครับไปด้วยกันเลย สันรีบก้าวเท้าเดินตามตรีหรือตรีธนบดีไปติดๆขณะที่เขาพยายามก้าวเท้าให้ยาวขึ้นแต่ก็ต้องรู้สึกแปลกใจทำไมยิ่งเดินยิ่งทิ้งระยะห่างไปเรื่อยๆและยิ่งตกใจ เมื่อมองไปรอบๆไม่เห็นหนูจันและตรีแม้แต่เงา หนูจันหรือต้องจันก้มหน้านิ่งเนิ่นนาน สายตามองสายน้ำใสไหลละลิ้วเป็นเส้นสายยาวยังไม่มีที่สิ้นสุดในคืนเดือนสว่าง ยิ่งมองยิ่งดิ่งนิ่งสงบหัวใจกลับเตลิดถึงชายนิรนามที่หลอนอยู่ในใจของเธอตลอดมาหญิงสาวพยายามสลัดความรู้สึกให้พ้นจากความนึกคิดที่เธอก็หาคำตอบไม่ได้เช่นกัน วินาทีนั้นเองหนูจันก็ต้องผงะหงายเมื่อเห็นเงาลางและสายตาดุดันของหญิงสาวคนหนึ่ง โผล่พรวดขึ้นมาเหนือสายน้ำใสประทะใบหน้าเธอเต็มแรง ความกลัวและตกใจสุดขีดผุดขึ้นอย่างรวดเร็วพอตั้งสติได้หญิงสาวรีบหันหลังกลับอย่างรีบร้อนทำให้ก้าวเท้าพลาดหญิงสาวไม่ทันตั้งตัว ล้มลงปะทะก้อนหินเต็มแรงลื่นไถลลงแม่น้ำโขงในคืนวันเพ็ญ สายน้ำไหลละลิ้วแรงและรวดเร็วพัดพาร่างของหล่อนสู่เบื้องล่างลึกล้ำทันที ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงร้องของเธอตรีธนบดีในร่างของชายหนุ่มคว้าร่างบอบบางของหญิงสาวที่หมดสติไว้ในอ้อมแขนแข็งแกร่งของเขา ดำดิ่งแหวกว่ายสู่เบื้องล่างใต้พิภพบาดาลอย่างคล่องแคล่ว ในใจนึกขอบใจรังสีริษยาแห่งความอาฆาตแค้นของรัตติการเทวีแม่เมืองแห่งมณีธนบดี เอาละเราเคยคาดโทษเจ้าไว้ครั้งนี้ข้าจะอภัยให้เจ้าเป็นครั้งสุดท้ายและขอให้จบเพียงแค่นี้เท่านั้น มิฉะนั้นข้าจะไม่ไว้หน้าเจ้าอีกต่อไป เสียงแห่งจิตที่มีอำนาจอันทรงพลังทรงกระทบภายในจิตวิญญาณของนาคีแม่เมืองแห่งมณีธนบดีทันที รัตติการพยายามดิ้นรนกลางกระแสน้ำเชี่ยวกราก เหมือนมีพลังอำนาจกำกับยิ่งดิ้นรนเถาวัลย์ที่พันกายยิ่งเหนี่ยวรั้งรัดร่างมากขึ้น นางรู้ได้ทันทีนี่คือพันธนาการแห่งฤทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวยิ่ง ร่างของนางถูกดึงให้ดำดิ่งสู่รอยต่อใต้พิภพบาดาลอย่างรวดเร็ว โดยมีท่านตาแสนกล้าติดตามอยู่ห่างๆจนถึงอาณาเขตของหล่อนและสั่งทหารคนสนิทเฝ้าระวังจนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้น ต่างวาระต่างชาติภพแห่งเมืองมณีธนบดี สู่ประตูอุโมงค์ทิพบาดาลแห่งเมืองมณีธนบดี ตรีธนบดีอุ้มร่างไร้สติของหญิงสาวเข้าสู่ห้องม่านนฤมิตอาณาจักรใต้พื้นบาดาลที่ล้ำลึกสวยงามดังเนรมิต ชายหนุ่มวางร่างบอบบางบนแท่นที่ปกคลุมด้วยแพรไหมอ่อนนุ่ม เขาโอบกอดนางไว้ในอ้อมแขนแข็งแรงอบอุ่น หัวใจอ่อนโยนกลับเร่าร้อนสลับซับซ้อนอยู่ภายใน จิตสำนึกส่วนหนึ่งมิอาจรังแกนางให้เจ็บช้ำน้ำใจมากเกินกว่านี้ได้ในขณะที่หัวใจของเขาช่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสด้วยความห่วงหาอาลัยและความคิดถึงที่มีต่อนางเพื่อรอวาระแห่งการมาถึง ทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังแว่วขึ้นในโสตและกดดันหัวใจของตรีธนบดีพญานาคราชหนักหน่วงยิ่งนัก
เจ้าแน่ใจแล้วหรือหลานรักว่าเจ้าจะสามารถตัดใจจากหัวใจในอดีตกาลและปล่อยวางต่อกิเลสในปัจจุบันของเจ้าได้
ได้ขอรับท่านปู่ข้าต้องการสะสางเรื่องทั้งหมดที่เหนี่ยวรั้งข้ามาหลายภพชาติโดยเร็วขอรับ มิติแห่งจิตภายในส่งถึงผู้ยิ่งใหญ่เหนือพงเผ่าอย่างแน่วแน่ พญานาคราชหนุ่มละร่างของหญิงสาว วางลงบนผ้าแพรไหมที่รองรับอย่างทนุถนอม
ท่านยายนาราเปลี่ยนเสื้อผ้าและดูแลนางด้วยเดี๋ยวข้ากลับมา
พิสันเหลือบเห็นรองเท้าของหญิงสาวทอดวางอยู่ริมโขดหินความรู้สึกห่วงใยหนูจันหญิงสาวที่เขารู้สึกมีความสนิทสนมผูกพันอย่างบอกไม่ถูก เหมือนคุ้นเคยมาหลายพันชาติชายหนุ่มพุ่งตัวสู่แม่น้ำโขงอย่างไม่คิดชีวิต ใต้ผิวน้ำที่ไหลแรงรวดเร็วแต่เบื้องบนกลับราบเรียบด้วยความคล่องแคล่วและพละกำลังที่เกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ดำดิ่งฝ่ากระแสน้ำวนแปรปรวนก่อนลงสู่ใต้บาดาลอันเร้นลับยิ่งลึกลมหายใจยิ่งเบาจนเหมือนไม่มีเขารู้สึกอึดอัดและเริ่มอ่อนแรงเขาพยายามกลั้นและสูดลมหายใจให้เบาบางที่สุด เพื่อรักษาลมหายใจที่มีค่ายิ่งให้ยาวนานที่สุด แต่แล้วเหมือนมีเถาไม้น้ำลอยผ่านเข้ามา รั้งตัวฉุดยื้อพยุงเขาไว้ ก่อนที่จะหมดแรงลงหน้าประตูอุโมงค์ทิพบาดาลแห่งเมืองมณีธนบดี โดยมีท่านตาแสนกล้าอำพรางตัวเพื่อป้องกันภัยให้เขาอยู่ไม่ห่าง เหมือนต้องมนต์สะกดให้ไม่ได้สติ ชายหนุ่มถูกนำตัวมายังอาณาเขตวิมาน ของสันติบดีที่ถูกเก็บรักษาไว้มาหลายภพชาติ เพื่อรอการกลับมาของเขาอีกครั้ง ตรีธนบดีเอ่ยขึ้นเบาๆ แต่กลับสะเทือนสู่ภายในมโนวิญญาณของพิสัน เขาพยายามฝืนที่จะเผยอดวงตาขึ้น แต่แล้วก็ไม่เป็นผล เสียงนั้นก้องชัดว่าบนพื้นพิภพขณะครึ่งหลับครึ่งตื่น หรือในฝันที่เขามักได้ยินบ่อยๆ จนคุ้นชิน และเขาก็ปักใจแน่ชัดว่า คือเสียงของตรีนักธรณีวิทยาแน่นอน
ทางนี้ท่านตาดูแลท่านพี่ของข้าด้วย เรามีเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ในเวลาของพื้นพิภพ
พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ใต้ภพบาดาลสั่งการต่อท่านตาแสนกล้า หนูจันหรือต้องจันมีอาการคล้ายสลึมสลืออยู่ภายในห้องม่านนฤมิต เธอรู้สึกเย็นสบายเหมือนอยู่ในสายน้ำฉ่ำชุ่มชื่นอบอุ่นใจยิ่งนัก คล้ายถูกโอบกอดด้วยความรักจากชายหนุ่มผู้ที่หล่อนพร้อมใจที่จะรักใคร่และมอบชีวิตให้ โดยหารู้ไม่ว่าขณะนี้เธออยู่ในอ้อมแขนอันอบอุ่นแข็งแรงของชายผู้ที่เธอเฝ้ารอมาหลายชาติภพจริง หัวใจอ่อนแอของหญิงสาวถึงกับสะอื้นไห้ก่อนโผเข้าหาร่างของชายหนุ่ม แล้วซุกตัวในอ้อมกอดของเขาเนิ่นนานคล้ายตกภวังค์ พิสันและต้องจันทั้งสองหลับไหลไม่ได้สติและอยู่ในอาณาเขตพำนักใต้บาดาลที่เคยเป็นของตน ภาพนิมิตในอดีตภพผุดขึ้นในมโนวิญญาณของคนทั้งสองอย่างแจ่มชัด อดีตของวาระต่างชาติภพแห่งเมืองมณีธนบดี ภายในอาณาบริเวณเขตพำนักของท่านเผด็จข้าราชการผู้ใหญ่ฝ่ายการทหารแห่งเมืองมณีธนบดีได้ต้อนรับท่านรัตติการบุตรสาวของตน ที่ได้ยกมอบให้เป็นแม่นางอันดับหนึ่งของท่านตรีธนบดีนาคราช
ท่านพ่อ ข้ารู้มาว่าท่านตรีซุกซ่อนสาวนาคีต่างเมืองชื่อเจ้าจันไว้กับแม่หมอนันทา แม้แต่ปลายเล็บก็ยังไม่เคยได้ล่วงเกินด้วยซ้ำ แต่ท่านตรีก็ผูกจิตรักใคร่จนไม่มองสาวนาคีคนใดอีกเลย และมีทีท่าว่าจะยกนางขึ้นเป็นแม่เมืองด้วย
ท่านตรีจะทำลายเกียรติของพ่อและเจ้าเช่นนั้นหรือ พ่อยอมไม่ได้เด็ดขาด ผู้ใดก็รู้ก็เห็น อยู่ๆท่านตรีจะมายกผู้อื่นขึ้นแทนเจ้าได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าคือว่าที่แม่เมืองคนต่อไป และนางผู้นั้นยังเป็นสาวนาคีต่างเมืองอีกด้วย
ท่านเผด็จกำมือแน่น
ปัง เสียงทุบโต๊ะดังสนั่นขึ้นด้วยความเสียใจและโกรธแค้นที่เหมือนถูกหยามเกียรติเช่นนั้น รัตติการก็ทนไม่ได้เช่นกัน ถึงกับเอ่ยปากอย่างเกรี้ยวกราด
ข้ายอมไม่ได้เช่นกันที่จะให้ใครมาอยู่ตำแหน่งแม่เมืองที่ข้าและท่านพ่อรอเวลานี้มานานข้าขอทหารฝีมือดีของท่านสัก2 ถึง 3 ตนเถิด พ่อจะส่งท่านคทาและท่านทวีไปให้เจ้าต้องระวังท่านนพพรทหารผู้คุ้มภัยบริวารของท่านตรีที่ส่งมาข้างกายเจ้าเหมือนไม่ไว้ใจในตัวเจ้าและพ่อก็ไม่ไว้ใจท่านนพพรด้วย ข้าจะยิงนกทีเดียวให้ได้ทั้งฝูงเลยท่านพ่อไม่ต้องห่วงถึงกำหนดแน่นอนเมื่อไหร่ข้าจะส่งข่าวให้ท่านพ่อรู้ทันที
รัตติการสาวนาคีตอบบิดาด้วยน้ำเสียงเย็นชาและแข็งกร้าว หญิงสาวผู้ทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงและทึกทักว่าตนคือเจ้าของตรีธนบดีที่เติบโตมาด้วยกัน บัดนี้ภายในห้องลับอาณาเขตของรัตติการนาคีสาวผู้มีไฟแห่งราคะ และเปี่ยมไปด้วยแรงริษยาดูน่าสะพรึงกลัวยิ่ง แสงไฟสลัวสลัวเห็นเพียงเงามืดของสองนาคีสาวที่กำลังสนทนากันเข้มข้น เสียงดุดันของรัตติการดังขึ้นเมื่อแม่หมอนันทาผู้มีญาณพิเศษที่นาคราชหนุ่มให้ความไว้ใจเป็นเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันระหว่างนางและตรีธนบดีแสดงความกระด้างกระเดื่องต่อนาง
เจ้าเพียงบอกกับท่านตรีว่าเจ้าจันทำท่าลุกลี้ลุกลนออกไปอย่างรีบร้อนกับท่านสันติบดีเท่านั้น
หญิงสาวผู้มีแววตาแกร่งกล้าด้วยจิตริษยาคุกรุ่นอยู่ภายในใจอันเร่าร้อนคับแคบพูดขึ้นด้วยเสียงเฉียบขาด
จะบอกเช่นนั้นได้อย่างไรกันในเมื่อท่านสันติขึ้นพื้นพิภพไปหลายวันแล้วและจะกลับมาในวันสำคัญพรุ่งนี้ จงเชื่อข้าเถิดท่านรัตติการเจ้าจันเป็นเพียงนาคีสาวสงบเสงี่ยมเจียมตัว นางไม่ปรารถนาขึ้นเป็นแม่เมืองเลยทั้งหมดเป็นความปรารถนาของท่านตรีแต่เพียงผู้เดียว
แม่หมอนันทายิ่งโต้แย้งก็ยิ่งสร้างความเครียดแค้นให้แก่รัตติการ
ข้าจำเป็นต้องตัดไฟแต่ต้นลมแม่หมอนันทา
รัตติการข่มความรู้สึกไว้ภายใน
เช่นนางทาวันคนโปรดของท่านตรีที่หายไปอย่างไม่รู้เบาะแสใช่ไหม
คำถามแม่หมอนันทาช่างเสียดแทงหัวใจอันหยาบกระด้างโหดร้ายของรัตติการอย่างแสนสาหัส แทนที่นางจะสำนึกตัวในความผิดครั้งนั้นนางกลับสาดเสียงแผดกล้าขึ้นทันที
เจ้ารู้มากเกินไปแล้วนะแม่หมอนันทาถ้าเจ้าไม่ทำตามที่ข้าบอกแล้วก็เจ้าคงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านนพพรคู่รักของเจ้าในเมื่อเขาเป็นผู้คุ้มภัยให้แก่ข้า
รัตติการหันมาเผชิญหน้า หล่อนเผยอยิ้มที่มุมปากอย่างเย้ยหยัน ผู้ที่นางมักเอื้อนเอ่ยคำว่าเพื่อนได้อย่างสนิทปาก หากแต่หามีความจริงใจไม่ ข้า ยังไม่ทันที่แม่หมอนันทาจะโต้ตอบกระไร รัตติการก็โยนถุงทองลงบนพื้นโต๊ะเบื้องหน้า และพูดขึ้นอีกเป็นคำรบสอง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพียงตอบคำถามท่านตรีตามที่ข้าบอก ไม่เช่นนั้น ครอบครัวท่านและคนของท่านจะไม่เป็นสุขแน่
คืนนี้พิภพใต้บาดาลในอาณาบริเวณเขตยิ่งใหญ่ ของท่านตรีธนบดีวุ่นวายและสับสนอลหม่าน ตรีธนบดีพญานาคราชหนุ่มยืนขบกรามแน่นอยู่กลางห้องโถงใหญ่
พรุ่งนี้แล้ว วันพรุ่งนี้ วันเพ็ญขึ้น15 ค่ำที่ข้าเฝ้ารอ วันสำคัญของข้าไม่ใช่หรือ และจะเป็นวันที่ข้ารับขวัญเจ้าจันทร์ของข้าขึ้นเป็นแม่เมือง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ข้าไม่อยากเชื่อเลย
นาคราชหนุ่มผู้ซึ่งจะได้รับการแต่งตั้งเป็นพญานาคราชผู้ครองเมืองมณีธนบดีอย่างสมบูรณ์ถึงกับตะโกนชื่อทั้งสองกึกก้องเสมือนหนึ่งหัวใจและร่างกายที่แข็งแกร่งจะสลายลงไปฉับพลันทันใด
ท่านสันติบดี เจ้าจันทร์คนที่ข้ามอบใจให้ เขาทำร้ายจิตใจข้าได้ถึงเพียงนี้เชียว หัวใจของข้าแตกสลายสิ้นแล้วหรือนี่ ข้าประมาทผู้เป็นพี่ชายของข้ามากเกินไป ข้าไม่คิดเลยว่าสันติบดีจะเห็นเรื่องบ้านเมืองเป็นรอง นี่หรือความคิดอิสระที่เขาต้องการ
พญานาคราชหนุ่มขบกรามแน่นจนเห็นริ้วรอยแห่งความปวดร้าวและแค้นเคือง เขาทบทวนเหตุการณ์และภาพจำผุดขึ้นมาชัดเจน หลายครั้งที่เขาลอบเห็นสายตาของพี่ชายต่างมารดา ยามเผลอมองเจ้าจันทร์ด้วยสายตาที่ชายใดเห็นก็รับรู้หัวใจของผู้มองได้ดี ตรีธนบดีถึงกับรำพึงในอก
ทำไมข้าจะไม่เข้าใจหัวใจของท่าน ถึงแม้ท่านจะปฏิเสธว่าไม่ได้ผูกจิตรักใคร่ มีเพียงแต่ความเมตตาเท่านั้น แต่ข้ารู้ว่าท่านคิดเช่นไร สันติบดี นี่หรือที่ท่านพูดเสมอว่าข้าคือน้องชายแห่งท่าน
ตรีธนบดีถึงกับยกมือขึ้นตบอกตนเอง
และข้าไม่มีวันเชื่อว่าเจ้าจันทร์ผู้ที่ข้ารักใคร่และพร้อมยกย่องขึ้นเป็นแม่เมืองในวันพรุ่งนี้จะทำเช่นนี้ได้ ถึงแม้นางจะไม่ต้องการตำแหน่ง แต่หัวใจของนางก็ไม่ปฏิเสธข้า ข้ารู้ ท่านก็รู้ สันติบดี ว่านางรักข้าเช่นกัน ข้าโง่เขลามากเช่นนั้นเลยหรือ หรือมีอะไรมากกว่านี้ที่ข้ามองข้าม หรือท่านลักพาตัวเจ้าจันทร์ไปโดยที่นางไม่ได้เห็นชอบด้วย
ความคิดของตรีธนบดีฟุ้งซ่านจนเขาแทบประคองจิตไม่อยู่
พรุ่งนี้ข้าจะทำอย่างไรดี ข้าจะต้องยอมรับนางที่ข้าชิงชังขึ้นเป็นแม่เมืองเช่นนั้นหรือ
ตรีธนบดีเดินงุ่นง่านเหมือนคนไร้สติ แต่ไม่พ้นสายตาของท่านตาแสนกล้า ผู้เป็นทั้งครูอาจารย์และผู้ดูแลเขามาตั้งแต่วัยเยาว์ไปได้
อย่าให้เรื่องใดๆมาบั่นทอนหน้าที่ของท่านต่อบ้านเมืองนะขอรับ จะให้ข้าทำอย่างไรดีท่านตา ส่งทหารไปตามหาทั้งสองให้พบ แล้วนำมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
ตรีธนบดีขบกรามแน่นเป็นสัน
ไม่ต้องกังวล ข้าส่งทหารออกตามหาแล้วขอรับ
ท่านตาแสนกล้าปลอบใจ
หรือจะเป็นจริงตามคำของแม่หมอนันทา เสียแรงที่ข้าไว้ใจให้ดูแลเจ้าจันแต่นางกลับปล่อยปละละเลยได้ ท่านตากักขังแม่หมอนันทาไว้ก่อน อย่าให้เล็ดลอดไปได้
ดวงตาสีแดงเพลิงแทบลุกเป็นไฟ แข็งกล้าจนน่าสะพรึงกลัว
ขอให้ผ่านพ้นวันพรุ่งนี้ไปก่อนเถอะ ข้าจะไม่ให้อภัยผู้ใดทั้งสิ้น
สิ้นเสียงของตรีธนบดีพญานาคราชหนุ่ม ร่างของนาคีสาวซุ่มหลบอยู่ภายในมุมมืดหลังภูผาหินเหล็กไหล ที่เปรียบเสมือนกำแพงลับภายในเส้นทางสู่ห้องโถงใหญ่ รัตติกาลเพเยอยิ้มที่มุมปาก แววตาส่องประกายเย้ยหยัน หัวใจนางมีทั้งสุขและชังขึ้นสลับกันไปมาชัดเจน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ถ้าหากชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดนิยายเสียงตอนใหม่ จากช่อง Mafung Niyay นะคะ ขอบคุณค่ะ